ครับ
ยืนตรงไหนครับยืน
วันนี้ครับวันนี้มาดูกันว่าเจ้าของบ้านที่สร้างด้วยไม้พยุงทั้งหลัง สร้างมากี่ปีแล้วครับ
เอ่อ
ครับ
ประมาณสี่สิบเจ็ดปีครับ
บ้านหลังนี้สร้างมาสี่สิบเจ็ดปีแล้วนะ
ครับ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ครับมาลองลองดูครับบ้าน ดูครับ สร้างด้วยไม้พยุงทั้งหลังเลยครับ
ไม่มันก็อย่า
ดู
ก็อย่าไปยุ่ง
<laughs> ครับนี่ผมอยากให้คนดูว่า ไม้พยุงพยุงทั้งหลัง เพื่อให้บ้านคงทนแข็งแรง ครับ นี่ด้านข้าง ด้านหน้านี่เจ้าของบ้านนะครับ นี่
มาตั้งครับมาตั้ง
<laughs> ใช่ใช่แล้วก็ด้านข้าง มีสนามหญ้าเรียบร้อยครับ ครับขอบคุณครับ มาดูครับว่าบ้านสร้างด้วยไม้ประยุงทั้งหลังเป็นอย่างไรครับ